คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ อัปเดตข้อความจากหัวใจใครคนนั้นถึงคุณเป็นยังไงบ้าง Please give me one more chance เขาบอกว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งจะได้ไหมเนาะ เขาเคยไม่น่ารักกับคุณหรือเปล่า หรือตอนนี้ก็ยังไม่น่ารักอยู่นะคะ แล้วแบบคุณอาจจะหันหลังให้กับเขาอะตอนนี้เหมือนเขาอยากจะร้องขอโอกาสนะคะ Please don't be so cold to me ได้โปรดอย่าเย็นชากับฉันจะได้ไหม คุณอาจจะเคยเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นสำหรับเขามาโดยตลอดเนาะ ทีเนี้ยเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณเยือกเย็นจัง ขอความอบอุ่นได้ปะ ที่บ้านไม่มีผ้าห่มเหรอ I am working on myself. I am trying my best in the wounds นะคะเขาอาจจะเคยมีบาดแผลในอดีตนะคะ เช่น อาจจะเคยโดนทอดทิ้งจากครอบครัวและคนรัก ก็อาจจะมีด้านที่แบบเป็นแผล หรือกลัวความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือกลัวที่จะต้องแบบอินกับใครมากๆ ถ้าวันใดวันหนึ่งแบบกลัวที่จะต้องเจ็บอีกครั้งนะคะ เอาจริงทุกคนก็เคยมีบาดแผลป่ะ มันก็ไม่ใช่เขาคนเดียวป่ะ เนาะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะ คนเราเนี่ยเราก็ไปจับมือเยียวยาเขาไม่ได้หรอกนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบอนุญาตให้เราเข้าไป บางอย่างเราก็ต้องให้เขาอะค่ะ ไปจัดการตัวเองเนาะ You inspire me นะคะ เธอเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นพลังงานดีๆอะไรให้กับฉันอะไรประมาณนี้เหมือนแบบคุณอาจจะเป็นคนที่คอยเชียร์เขา คอยเป็นกำลังใจดีๆให้เนาะ หรือเวลาดูรูปคุณเนี่ยเขาเหมือนได้รับ energy ดีๆจากคุณเนาะ Painful memories keep haunting me เขาบอกว่าความทรงจำที่โหดร้ายมันหลอนเขาอะไรยังไง อาจจะเป็นใน part ชีวิตของเขาเองที่เขาเคยเผชิญมา หรือแม้กระทั่งกับเรื่องของคุณ in case ถ้าเป็นคนที่เคยมีประเด็นในอดีตนะคะ เช่นทำให้คุณเสียใจแล้วแบบไอการที่เห็นคุณเสียใจมันก็เป็นสิ่งเขาเจ็บปวดแล้วก็หลอนสะท้อนใจว่าทำไมฉันทำกับเธอได้นะคะI save your pictures from your social media เขาบอกว่าเขามีการเซฟรูปคุณจากโซเชียลมีเดียหรือเขาอาจจะมีดูคุณผ่านโซเชียลมีเดียนะคะเซฟหรือเปล่าไม่รู้แต่ดู น่าจะดูนะถ้าไม่ได้บล็อกกันเนาะ Releasing I am detaching with love เขาบอกว่าเขาปล่อยคุณเพราะรัก ขอบคุณกองไว้ตรงนั้นละจ้ะ คืออย่างนี้ค่ะเขาอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบตัวเองไม่ดีพอที่จะมาผูกมัดคุณนะคะ ปล่อยให้เธอไปเป็นอิสระดีกว่า ขอบคุณที่คิดแทนแต่ก็อย่างที่บอกกองไว้ตรงนั้น Please trust me once again เขาบอกว่าได้โปรดเชื่อใจฉันอีกครั้งจะได้ไหมเนาะใครจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขาไปแล้วเหมือนอยากจะเรียกความเชื่อมั่นที่คุณมีให้กับเขาอะค่ะ กลับคืนมา แต่เขาก็รู้ไอ้ความเชื่อมั่นและศรัทธาเนี่ยค่ะ พอมันหายมันหาย มันไม่ได้อะไรนะ ฟื้นคืนชีพง่ายๆอะประมาณเนี้ยเนาะ I just want to be alone right now เขาบอกว่าเขาต้องการอยู่ตามลำพังก่อนตอนนี้ เอาให้ไปเลยค่ะ ให้ไปโลด <laughs> อยากทำอะไรทำค่ะนะคะ ตามเอาที่สบายใจเนาะ อยากจะอยู่ตามลำพังได้เลยนะคะ Really miss your voice เขาบอกว่าเขาคิดถึงเสียงคุณนะ คิดถึงมากๆ อาจจะอยากคุยกับคุณแบบได้ยินเสียงคุณนะคะ หรือเขาอาจจะมีคลิปเก่าๆที่คุณกับเขาเคยถ่ายอะไรเงี้ย แล้วแบบคิดถึงเสียงเจ้ยเจ้าเจรจานกแก้วนกขุนทองของคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ Your love sets my heart on fire Rainbow love เขาบอกว่าความรักนะคะ หรือความรู้สึกดีที่คุณมีให้กับเขา หรือเคยมีให้กับเขาเนี่ยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีชีวิตชีวา มีพลังงาน พลังใจดีๆ มีความอบอุ่นหรืออะไรอะ มีสีสันที่สดใสอะไรประมาณเนี้ยค่ะเนาะ แล้วก็ I was healed by your beautiful smile and voice เขาบอกว่าเขาได้รับการเยียวยานะคะจากรอยยิ้มและเสียงเพราะๆของคุณก็คือเสียงและรอยยิ้มของคุณเป็นอะไรที่ดีต่อใจเขาเนาะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ พลังงานรวมนะคะ ก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคนไม่ต้องอินเยอะนะจ๊ะ ถ้าอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองก็สามารถทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ